สวัสดีท่านผู้ฟัง และกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ทางช่องจิตตพุทธะ จะมาพูดถึงเรื่องการทำมาค้าขายไม่ดี ควรแก้ด้วยวิธีไหน ให้ท่านผู้ฟังนำไปปฏิบัติกันดูนะคะ เชื่อว่าตอนนี้ บางท่านก็อาจจะรู้สึกไม่ดี เพราะการทำมาค้าขายที่ไม่ขึ้นเหมือนเก่า อะไรที่เคยค้าขายได้ กลับทำยอดได้ไม่ดีแล้ว วันนี้ทางช่อง ก็เลยจะขอมาแนะนำวิธีการแก้กรรมค้าขายไม่ดีให้ถูกต้องกันค่ะ จะมีขั้นตอนอะไรอย่างไรบ้างนั้น ไปฟังกันเลยนะคะ กรรมก็คือผลของการกระทำ หากเรามีกรรมดีติดตัวเยอะ ก็จะส่งผลให้ชีวิตประสบความสำเร็จอย่างราบรื่น แต่ถ้าเรามีบาปกรรมติดตัว ก็จะพบเจอแต่อุปสรรค ขวากหนามเข้ามาทำให้ชีวิตจิตใจไม่สงบได้ ซึ่งในบางครั้ง ก็อาจจะมารู้จักกันในนามของเจ้ากรรมนายเวร ผู้ที่มีบาปบุญสัมพันธ์กันมา ไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติก่อน โดยที่ตัวเราอาจจะเข้าไปล่วงเกินบุคคลเหล่านั้นไว้ ไม่ว่าจะเป็นทางมโนกรรม กายกรรม หรือวจีกรรม ซึ่งนำไปสู่การสร้างความโกรธ หรืออาฆาต ให้กับเจ้ากรรมนายเวรได้ ซึ่งโดยปกติแล้ว ตามดวงชะตาของคนเรา ก็จะมียามสุขและทุกข์ปะปนกันไป มีช่วงดาวรุ่ง ทำมาค้าขายขึ้นมือ ไม่ว่าจะขายอะไรก็ขายดีไปหมด หรือได้ประสบพบเจอความรุ่งเรือง ซึ่งช่วงเวลานั้นอาจจะอยู่กับท่านนานหรือสั้น ก็ขึ้นอยู่กับบุญกรรมที่ทำมา และเช่นกัน หากช่วงเวลาไหนดวงตก เหล่าเจ้ากรรมนายเวรก็จะคอยเข้ามาฉุดรั้งให้เกิดปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน ทำมาค้าขายไม่ขึ้นเหมือนเมื่อก่อน หรือสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง สุขภาพจิตก็นึกคิดฟุ้งซ่าน ดังนั้น หากพ่อค้าแม่ค้าท่านใด ที่นึกคิดอยากจะทำมาค้าขายให้ขึ้น ก็ขอให้ปฏิบัติดังนี้ค่ะ 1. การสวดมนต์และขออธิษฐานอโหสิกรรม วิธีนี้เป็นวิธีแก้กรรมค้าขายไม่ดีขั้นพื้นฐาน ที่สามารถทำง่ายโดยง่าย หลายท่านที่มีการสวดมนต์เจริญภาวนาอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอนั้น อาจลืมนึกถึงการขออโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวร จึงทำให้ชีวิตสะดุดและติดขัดอยู่ ดังนั้น ลองใช้วิธีการสวดมนต์และแผ่บุญกุศลจากการเจริญภาวนา ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรของท่านดู โดยสามารถกล่าวได้ตามนี้ค่ะ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจกัมมัง อสันจิตจกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวตุเม กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษ ให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดๆ ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น กลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัย เสนียดจันไร และอุปัตวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเทอญ นิพพานะปัจจโยโหตุ 2. การกรวดน้ำคว่ำขัน เชื่อว่าสุภาษิตไทยอันนี้ หลายท่านต้องเคยได้ยินกันแน่นอน ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่ง ที่สามารถช่วยให้สิ่งที่ติดขัดกลับมาราบรื่นได้ การกรวดน้ำคว่ำขัน คือการตัดสิ้นความสัมพันธ์ ให้หมดเวรหมดกรรมระหว่างกัน หากใครที่รู้สึกพบเจอกับปัญหา และอุปสรรคที่ใหญ่หลวง ก็ขอให้ลองไปทำบุญถวายสังฆทาน หรือการตักบาตรยามเช้าเป็นประจำ และทุกครั้ง เมื่อทำบุญเสร็จก็ห้ามลืมที่จะกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยเริ่มจากการอธิษฐานจิตของท่าน เพื่อขอแผ่บุญกุศลนี้ พร้อมบอกแจ้งให้ชัดเจน ว่าขออุทิศส่วนบุญ ขอสิ้นเวร สิ้นกรรมที่ทำร่วมกัน ขอให้ไม่ต้องพบพานกันอีก จากนั้นให้คว่ำลงพื้นดินทันที ไม่ต้องค่อยๆเทน้ำลงเหมือนการกรวดน้ำปกติ การกรวดน้ำแบบนี้จะช่วยตัดเวรตัดกรรมที่มีมาแต่ก่อนให้หายไป ซึ่งบางท่านอาจทำเพียง2 ครั้งก็หาย แต่บางท่านก็อาจจะต้องทำมากกว่านั้น แล้วแต่บุญกรรมสัมพันธ์ที่มีร่วมกัน 3. การทำบุญโลงศพ การทำบุญบริจาคโลงศพให้แก่ศพไร้ญาติ เชื่อกันว่าจะช่วยส่งผลต่อเจ้ากรรมนายเวร และเป็นการเปลี่ยนดวง ผ่อนหนักเป็นเบา ใครที่ช่วงนี้ทำมาค้าขายไม่ขึ้น ก็สามารถมาแก้กรรมค้าขายไม่ดีได้ ด้วยวิธีการทำบุญโลงศพ หรือผ้าขาว ไม่ว่าจะทำกับมูลนิธิ หรือวัด ก็สามารถทำได้เช่นกัน โดยอาจใส่ชื่อเป็นเจ้ากรรมนายเวร ศัตรูคู่อาฆาต หรือบุคคลที่มีปัญหาของท่าน แล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่พวกเขาเหล่านั้น และอย่าลืมกรวดน้ำ เพื่อฝากพระแม่ธรณี นำกุศลเหล่านั้น ไปมอบให้แก่ผู้ที่เราแผ่บุญไปให้นะคะ 4. การทำบุญทำทาน การทำบุญตักบาตรก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยเหลือได้ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญตักบาตรในยามเช้า หรือการทำบุญอาหารเพล นอกจากนี้ ยังมีการทำทาน ให้อาหารแก่สัตว์จรจัดอย่างสุนัข แมว หรือการให้อาหารแก่ปลา ซึ่งก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ที่จะช่วยแก้กรรมค้าขายไม่ดีได้ ดังนั้น ใครที่กำลังประสบปัญหาอยู่ ก็สามารถที่จะทำบุญกับพระ วัด หรือทำทานช่วยเหลือสัตว์ต่างๆได้ค่ะ 5. เปลี่ยนแก้กรรม หลายท่านที่มีชื่อหรือเบอร์โทรศัพท์อันไม่เป็นมงคล ในบางครั้ง หากท่านได้ลองปรึกษาพระอาจารย์ที่นับถือ เพื่อเปลี่ยนชื่อ หรือเบอร์โทรศัพท์ ก็เป็นอีกวิธีที่ช่วยแก้กรรมค้าขายไม่ดีได้ ทั้งทางตรงและทางอ้อม เพราะในบางครั้ง ผลกรรมที่ผูกติดมาในเบอร์โทร และชื่อ ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ท่านค้าขาย หรือเริ่มทำธุรกิจใดก็ไม่ขึ้น บางครั้ง หากได้ชื่อหรือเบอร์โทรที่ถูกใจแล้ว ก็ไม่อยากเปลี่ยน เพราะกรรมที่ผูกทำให้ท่านไม่อยากเปลี่ยน ก็ขอแนะนำให้ตัดสินใจเปลี่ยนตามคำแนะนำเพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่า และเมื่อเปลี่ยนเสร็จ ก็ขอให้ทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับชื่อเก่า หรือเบอร์โทรศัพท์เดิมของท่าน ก็ถือเป็นอันเสร็จสิ้น นอกจากวิธีการแก้กรรมค้าขายไม่ดี และอีกวิธีที่สามารถช่วยเพิ่มยอดขายได้ ลองนำสินค้าของท่าน มาขายผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อทำการค้าขาย ผ่านทางแอปขายของออนไลน์ ที่เต็มไปด้วยฟีเจอร์ และฟังก์ชัน อำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ เพราะทำได้ทั้งการพูดคุย โต้ตอบกับลูกค้า อย่างไม่มีติดขัด ระบบนับสต็อกสินค้าอย่างแม่นยำ ระบบออกออเดอร์ และติดตามสถานะออเดอร์ ระบบรับชำระหลายช่องทาง และยังสามารถทำให้พ่อค้าแม่ค้า สร้างหน้าเว็บขายของออนไลน์ ให้กับร้านค้าของตัวเองได้อีกด้วย ค่ะท่านผู้ฟังสำหรับคำแนะนำวิธีการแก้กรรมค้าขายไม่ดี ก็มีเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณที่มาของเนื้อหาสาระดีๆ และขอบพระคุณท่านผู้ฟัง ที่มีส่วนร่วมในการรับฟังจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ